สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ซอยจุ ซอยจุนี่เด้อ ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับอายุเท่าไหร่ หรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าจบการศึกษาเท่าไหร่บ่เกี่ยวเด้อค่ะ เกี่ยวกับว่า มันเป็นวิธีการกินที่บ่คือกันแล้วก็ที่ชอบไม่เหมือนกันเนาะค่ะ ดูได้แต่คนที่ไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ ในในคลิปนี้นะคะ น้ำลายแตกเลยเหรอวะเอ้ยแจ่วเพี้ยเนี่ยเว้ยอืมอืมกระเทียม พริก สามสิบกีบ หรือสไบนางอืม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 ตับ <laughs> ไม่ได้เป็นปอบ ก็อาจสิเป็นก็ได้เด้เนาะจกตับเจ้าเนี่ยอย่าว่าเด้ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดติดตามกดรับชมเลยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะอืมอืม อืม อืม <laughs> ตัว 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 บ่มักกินตอนหนาๆ ชอบอันบางๆ บางๆ รู้สึกว่า มันเข้าน้ำเข้าเนื้อดีนะ หอม ซื้อมาจากหนองคายค่ะ มันสิเป็นหอมรวม หอมลาบหอมเสริมใบเสริมก็ว่ากันไปสะระแหน่ต้น อืม อาจสิเรียกบ่คือกัน มันสิดังกัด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 ดีเนี่ย อืม ก็ไม่ต่างอะไรกับกินสเต็ก ที่จีจะทั้งนอกทั้งในแดงหุ้นหุ้น คือกัน ไม่ต่าง พยาธิคือกันมัน อืม แจ่วเพี้ย เอาด้วยเนี่ย อย่าหลอกเลียนแบบ อืม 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 บักพริกหน่อย บักพริกอันนี้เอามาจากบ้าน งามงาม อืม คือโซ่ทุกตอนแท้ จากมันติดเป็นนิสัย <laughs> เอ้ย ว่าสิบ่โซ่แล้ว เนื้อมันงามๆเลยค่ะ อืม อืม นอกนั้นเอาไว้เฮ็ดเมนูอื่นว่าจะผัดจังโก้เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ